สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณไขแสงค่ะ รหัสพระอริยะ หกหกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ รู้จักกลุ่มปฏิบัติทางเฟซบุ๊กค่ะ เริ่มปฏิบัติตามคำแนะนำของครู วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉันพยายามจับภาพพระบวกกับคำภาวนา นะมะพะทะค่ะ ช่วงแรกนั้นยังจับภาพพระไม่ได้ อาศัยการจำเอาค่ะ แต่พยายามบริกรรมพระคาถาในทุกอิริยาบถค่ะ โดยเฉพาะเวลานอน บางทีก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวสว่าง ในระหว่างคิ้วค่ะ บางเวลาก็เห็นเป็นบางเวลาค่ะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งคำภาวนา มีหลับไปบ้าง พอนึกขึ้นได้ ก็กลับมาภาวนาค่ะ คิดถึงภาพพระต่อเนื่อง ช่วงแรกๆ นึกภาพพระไม่ขึ้นค่ะ ภาวนานะมะพะทะ ก็จะวนกลับมาพุทโธ หรือไม่ก็พุทธังสรณังคัจฉามิค่ะ ก็เป็นอยู่แบบนี้ดิฉันก็เลยกลับมาจับภาวนาพุทโธแบบเดิมค่ะ และคิดว่าแสงสว่างที่เกิดขึ้นในจิตนั้นคือแสงของพระพุทธองค์ค่ะ คุณครูท่านให้พิจารณาดูศีลห้าและกรรมบถสิบ รวมทั้งขอขมาพระรัตนตรัย แล้วก็ขออโหสิกรรมค่ะ ขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ตายเมื่อไหร่ไปพระนิพพานทันที ดิฉันก็ปฏิบัติตามคุณครูค่ะ พอนึกถึง พร้อมนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ มีนิวรณ์มากวนมากค่ะ เช่นง่วงนอน และขณะภาวนา มีตัวตัณหาราคะแทรกค่ะ เป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ ดิฉันก็พยายามภาวนาพุทโธและจับภาพพระอยู่ตลอดเวลาค่ะ พยายามนึกถึงสมเด็จองค์ปฐมและหลวงพ่อฤๅษีลิงดำทุกขณะจิตค่ะ เริ่มรู้สึกเบื่อการเกิด รู้สึกว่าโลกทุกอย่างล้วนไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรเป็นของเรา รวมทั้งพ่อแม่ลูกและสามี ถ้าต้องตายตอนนี้ พร้อมตายได้เลย ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นที่ตั้ง และยังเกาะคำคำภาวนาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิค่ะ รวมถึงนึกถึงภาพสมเด็จองค์ปฐม ไปเรื่อยๆค่ะ คอยระวังเรื่องกรรมบถสิบและศีลค่ะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ประกาศจากห้องว่าได้เป็นพระอริยะเบื้องต้นค่ะ รู้สึก น้ำตาคลอและปิติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณ คุณครูทุกท่านมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ